สวัสดีค่ะ หมอโฟม แพทย์จีนอิสราพรเอกผาติสวัสดิ์ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่อง อาการฉี่บ่อยตอนกลางคืน กับศาสตร์การแพทย์แผนจีน ในหลาย ๆ คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับการปัสสาวะบ่อย ปัสสาวะตอนกลางคืนนั้น โดยปกติแล้วในวันหนึ่งคนเราจะเข้าห้องน้ำปัสสาวะ โดยเฉลี่ยประมาณ ห้าถึงเจ็ด ครั้ง โดยการแบ่งปัสสาวะออกเป็นช่วงกลางวันนั้นจะ สามถึงห้า ครั้ง และช่วงตอนเย็น และก่อนเข้านอนจะประมาณอีก หนึ่งถึงสอง ครั้งเท่านั้น โดยปกติคนที่มีร่างกายแข็งแรง และนอนนานตลอดทั้งคืน โดยที่ไม่ลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำกลางดึกเลย หากใครมีจำนวนครั้งในการปัสสาวะบ่อยกว่าที่กล่าวมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลากลางคืนต้องลุกมาเข้าห้องน้ำแล้วนั้น อาจจะเป็นสัญญาณเตือนของบางอย่างของโรคบางโรคได้ค่ะ ซึ่งโรคที่เป็นสาเหตุของอาการปัสสาวะบ่อยนั้น ได้แก่ หนึ่ง โรคเบาหวาน การที่มีระดับน้ำตาลในเลือดสูง อาจทำให้เกิดการปัสสาวะบ่อย อ่อนเพลีย น้ำหนักลด สอง โรคไตเรื้อรัง การทำงานของไตเสื่อมลง อาจจะทำให้ปัสสาวะตอนกลางคืนได้บ่อยด้วย สาม อาการต่อมลูกหมากโตในผู้ชาย ทำให้มีอาการปัสสาวะบ่อยได้ อาจมีอาการร่วมคือ ปัสสาวะลำบาก ต้องเบ่ง และปัสสาวะนานกว่าจะออกมา เป็นต้น อาการปัสสาวะบ่อยในทางการแพทย์แผนจีนนั้น เรียกว่าเมี่ยวผิง สาเหตุส่วนใหญ่มาจากไตอ่อนแอ สารจำเป็นไม่เพียงพอ ลมปราณม้ามพร่อง ส่งผลให้เส้นลมปราณและหลอดเลือดที่มาเลี้ยงบริเวณกระเพาะปัสสาวะนั้นอ่อนแอ ไม่สามารถควบคุมปัสสาวะได้ปกติ ประกอบกับพิษร้อนชื้นภายในร่างกายที่มาสะสมอยู่บริเวณนั้น ทำให้ลมปราณกระเพาะปัสสาวะติดขัด ทำให้เกิดอาการปัสสาวะขัดได้อีกด้วย แนวทางการวินิจฉัยและการรักษาตามศาสตร์การแพทย์แผนจีนนั้น สามารถแบ่งแยกโรคมาจากหลายสาเหตุได้ต่างกัน ดังนี้ หนึ่ง ไตยินพร่อง อาการแสดง ผู้ป่วยมักจะปัสสาวะบ่อย ปัสสาวะสั้น ปัสสาวะเล็ด ปัสสาวะมีลักษณะกระปิดกระปอย อาการแสดงร่วม หน้ามืดตาลาย หูอื้อ หน้าแดง นอนไม่หลับ ฝ่ามือฝ่าเท้าร้อน เหงื่อออกตอนกลางคืน เน้นการรักษาด้วยยาสมุนไพรที่มีประเภทบำรุงไต และควบคุมปัสสาวะให้ปกติ สอง ปัสสาวะร้อนชื้น อาการแสดง ผู้ป่วยมักมีปัสสาวะน้อย สีเหลืองเข้ม ปัสสาวะแสบร้อน ปวดขัด อาการแสดงร่วม มีไข้ ปวดท้องน้อย คอแห้ง ปากแห้ง ลักษณะลิ้นสีแดง การรักษาต้องใช้ยาสมุนไพรประเภทที่มีฤทธิ์ขับชื้น ระบายร้อนเป็นหลัก สาม ลมปราณไตไม่กักเก็บ อาการแสดง ผู้ป่วยมักมีอาการปัสสาวะบ่อย ยืนนาน ควบคุมปัสสาวะไม่ได้ อาการแสดงร่วม หน้าซีด มึนหัวหูอื้อ หายใจหอบสั้น เอว หัวเข่าไม่มีแรง การรักษานั้นเราจะเน้นอุ่นบำรุงไต บำรุงลมปราณเป็นหลัก เพื่อควบคุมปัสสาวะให้ปกติ แนวทางการรักษาตามศาสตร์การแพทย์แผนจีนนั้น เราจะเน้นการปรับสมดุลของอวัยวะภายใน และบำรุงอวัยวะไตเป็นหลัก อาการปัสสาวะบ่อย เน้นการปรับการทำงานของอวัยวะภายในที่เกี่ยวข้อง นั่นก็คืออวัยวะไต ทำให้ไตแข็งแรงและทำงานกันอย่างสมดุล เพื่อควบคุมภาวะต่างๆ ที่เกิดขึ้นจากอาการดังกล่าว ไม่ว่าจะเป็นปัสสาวะบ่อย ปัสสาวะขัด ปัสสาวะเล็ด มีอาการปวดเมื่อขับปัสสาวะ เสื่อมสมรรถภาพทางเพศเป็นต้นสมุนไพรจีนตัวหนึ่งในประเทศจีนที่นิยมใช้ และมีชื่อเสียงในการรักษากลุ่มอาการของต่อมลูกหมากนั้นก็คือ ผงเกสรดอกไม้จากต้นแบสกา หยกช่ายฮวาเฟิน เป็นสมุนไพรในบัญชียาของประเทศจีนที่ใช้รักษาต่อมลูกหมากโต ต่อมลูกหมากอักเสบ เพื่อบรรเทาดูแลอาการปัสสาวะบ่อยที่เกิดขึ้นเป็นหลัก โดยทางการแพทย์แผนจีนนั้น ถือว่าเป็นสมุนไพรบำรุงไตที่มีการใช้มาอย่างยาวนาน ซึ่งมีงานวิจัยรองรับในผู้ป่วยต่อมลูกหมากในเพศชาย พบว่าได้ให้ผลการรักษาอาการต่อมลูกหมากที่เกิดขึ้นนั้นได้ดี ขนาดของต่อมลูกหมากมีขนาดเล็กลง และอาการที่เกี่ยวกับปัสสาวะดีขึ้น โดยวัดจากค่า ไอ พี เอส เอส คิว แม็กซ์ และ คิว โอ แอล ที่เป็นมาตรฐาน ไอ พี เอส เอส คือแบบสอบถามมาตรฐานที่ใช้ในการประเมินอาการผู้ป่วยที่วินิจฉัยโรคต่อมลูกหมาก คิว แม็กซ์ คืออัตราไหลสูงสุดของปัสสาวะ คิว โอ แอล คือแบบประเมินคุณภาพการใช้ชีวิต จากตัวอย่างงานวิจัยในผู้ป่วยต่อมลูกหมากอักเสบแห่งหนึ่ง ประเทศจีนพบว่าเพศชายจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คน รักษาโดยการให้ทานยาสมุนไพรจากเกสรดอกไม้แบซิก้านั้น จำนวน สี่ เม็ด วันละ สาม ครั้ง พบว่าหลังทานต่อเนื่องติดต่อกัน แปด สัปดาห์ ค่าดัชนี เอ็น ไอ เอช ซี พี เอส ไอ หรือค่าดัชนีสุขภาพของสถาบันแห่งหนึ่งที่ใช้วัดต่อมลูกหมากอักเสบ พบว่าผลการรักษานั้นดีขึ้นเมื่อเทียบกับระหว่างก่อนทานและหลังทานผงเกสรดอกไม้จากต้นแบสกา หยงช่ายฮวาเฟิน มีรสเผ็ดหวาน ฤทธิ์สุขุม เข้าเส้นลมปราณปอด ตับ และม้าม มีสรรพคุณกระจายชี่เลือด ช่วยทำให้เลือดเย็นลง ขับพิษ ลดบวม ใช้รักษาผู้ป่วยที่มีอาการอักเสบของต่อมลูกหมาก ต่อมลูกหมากโต เพื่อบรรเทาอาการปัสสาวะบ่อย ปัสสาวะขัด ให้ดีขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยรักษาภาวะถ่ายเป็นเลือด อาเจียนเป็นเลือด ไฟลามทุ่ง ฝีหนอง ฝีที่เต้านม ผื่นคันได้อีกด้วย การรับประทานน้ำในปริมาณที่มาก ก็อาจจะทำให้ไตขับปัสสาวะออกมาบ่อยครั้งได้เช่นกัน แต่นั่นก็เป็นการเกิดขึ้นเพียงครั้งคราว หากใครมีอาการปวดปัสสาวะบ่อย ปัสสาวะขัด ปัสสาวะไม่มีแรง ไม่สามารถควบคุมปัสสาวะได้ ที่ไม่ได้มาจากสาเหตุของการรับประทานน้ำที่มากเกินไปนั้น อาจจะต้องเข้ารับการตรวจจากคุณหมอ เพื่อหาสาเหตุของอาการนี้ต่อไป เพื่อให้ได้รับการรักษาได้อย่างถูกต้องและทันท่วงที สำหรับวันนี้หมอโฟมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ